สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ 7 โมงกว่าๆมื้อนี้กา ทำงานคือเก่าพี่น้อง บ่าวดาวกับน้องดีดดอก อุ้ยเมื่อวานนี่บิดไปตามหมากหนึ่ง ย่านกกมันเซ่เอาไม้ค้ำไว้เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เอาไม้ค้ำไว้ บวบก็ยังบ่ทันได้เป็นหมากโอ้ยถ้าบวบเป็นหมากนี่แกงใส่หน่อไม้โอ้ยแซ่บ พี่น้องว่าอย่ากินหลายเด้อหน่อไม้ โอ้ยสิพยายามอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง เป็ดหน่อยผูกแซวแซวอยู่สิไปค้นฝุ่นลงให้หน้าพี่น้องเอ้ย ทำงานอีกแล้วช่วยกัน กล้วยกับป้าเท่าไรเครือพี่น้องล้างของน้ำนะ ดู เครือใหญ่เลย กล้วย พู้นแหละย่าน ย่ามเกี่ยวเขาพู้นแหละ เพื่ออยากเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะเนาะเอ้าเอ้าเป็ดแหบหูเพิ่นเอ้าเอ้า เอ้า เช็ดโลดบาดนี้เอ้า <laughs> ตาพี่น้อง ลงไปค้นฝุ่น เมื่อกะ ออกผูกแถวใกล้ๆซะก่อน บ่ดาวก็ลงหว่านปุ๋ยแต่เช้าผู้ยามเบ็ดมาแล้วก็ไปหว่านเลาะหว่านปุ๋ยแถว ใกล้ๆเที่ยงอีแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันสัดขึ้นดูเขานะ ป้าปีนี้ <laughs> ปีนี้ท่อมเขา ปีกายนี่ฮอดบ่ได้ อิหยังมันซำนะว่าแล้วแล้วก็แล้ว ยุกหญ้าอิหยังก็ลกอยู่ด้ามเทื่อสองเทื่อนี่ก็พอ ปีกายนี่เขาบ่ได้งามปานนี้ได้ ว่าปีนี้แหละมางามอีหลี นี่ ดูปีนี้ ถ้าเบิ่งหมากเบิ่งห่วงมันเนาะพี่น้อง ว่ามันสีซ้ำใด ปีนี้ขยันท่อมเอาเขา มื้อนี้งดไปหาเห็ดเด้อเห็ดยาออกเลยก็เลยงดไปอุ้ยเห็ดปวกพูนพี่น้องสองสามดอกพุ่นสิได้เก็บเห็ดอีกแหละ กำลังว่างดไปหาเห็ด เด้ เอาตัว โอ้ย ดอกน้อยมันเด้ เออน้ำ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  น้องหน่อยเฮาก็เอาปลามาปล่อยแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ใหญ่ถ้ามันใหญ่สิเกลือให้พี่น้องเบิ่ง นี่เอาลงมาปล่อยน้องหน่อย จักมันไปทางใดเบิดแหละ อยู่แถวป่าเขานี่แหละดำใส่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่ ขอบคุณล่วงหน้า เขากำลัง งามอุ้มทุ่มอยู่ เขียวงาม เฮ็ดกันแม่ย่าเก็บไปแล้วเมื่อวานนี่บัดนี้ยังได้เก็บอีกอยู่นู้เฮ็ดปวกโพน ขามันบ่ได้ อยู่คันน้องเขาก็ออก <laughs> น้องหน่อยก็มีโพน ออกอีก ขยันท่อมเอาเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝุ่นขี้งัวลงไปโห้ยอีก ปุ๋ยก็ซื้อมาเพิ่ม ลงทุนไปหลายงัวหน่อยเฮา อ้าย งัวก็มีทั้งเบิด10 โตว งัวก็บ่หลายดอก เลี้ยงไว้พอได้เล่มหญ้าแถวคันนาแถวเดิน แต่ว่า ขายก็บ่เป็นราคาดอกพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ราคางัวถูก ขยันแท้เนาะ
เขางาม
ให้เขางาม
สบายดีพี่น้อง
น้องหลีดเด้น้องหลีดก็ซอยพ่อ เถอะท่อมเขาขนาดเนาะปีนี้ ปุ๋ยก็เอาลงมาหว่านน้ำพี่น้องปุ๋ยอัน ช่วงแรกเขาใส่อันปุ๋ยหยังก็
ขาว
ซื้อมาหั่นนะ
บ่งัวคันไทย
หัวงัวคันไทยอันนี้กามุงกุดสแคบเหลือง อันนี้กระสอบหนึ่งนั่น950บ่ ราคานะ950ซื้อมาใส่หวานเพิ่ม ให้มันงามงาม เอาฝุ่นขี้งัวในคอกอะไรพี่น้องเอามูล งัว ไปหวานหวานสิหวานเท่าไดนี่เนาะ
ใส่ผงก็ให้อยากกินหลายๆนี่
บอนที่เราเคยใส่เนาะ เที่ยงหน้าน้องเอ้ยกะเงือกครัวคันได้อยู่บ่มีใครอยู่จักคน
มี ตื่นเช้ามากระต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างมีหน้าที่เฮาก็ นี่แหละน้องหลีดก็ซอยใครแต่มีน้องหลีด ซอยพอ
มีหมูปากหมูว้าว
พอมีมือปากมือว่า น้องหลีดมาอยู่นำกัน น้องหลีดนี่บ่ไปไสดอกนอกจากเขาโรงเรียน บ่ไปไส
ไปใส่ดอกกับเขาโรงเรียนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์ ปีสิมานี่ก็ม.2
เรียนแหละค่ะเขาเรียน
วันที่เสาหาบอกเขาว่านะ ไปร่วมบ่ไปนะ
ว่าแต่ตอนแรกก็ไม่ได้เข้า ที่มันจะชื่อหรอกมันชื่อก็ไม่ได้เรียนนั่นหรอก
จนวันที่1หมดแล้วเนาะ
น่าพอ สองชั่วโมง
เอาส่วนนะ
หาสวนเลยค่ะ
เรียกที่เสียหนีนะ
<laughs> ส่วนถาแล้ว ของงัวเขาก็พูดหลายเติบมันมูนมันนี่ ขี้มันนี่ทั้งขี้ทั้งเหี่ยวใส่มันงามอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่ได้กินแต่เฟืองเด้ แต่เก่าน่ะมีแต่เฟืองแห้งแหละ เอาไปใส่หน้าก็ยังบ่อยากงามอันนี้ได้กินหญ้ากิน
ไม่ได้ขุดคลองมาให้น้ำไหลลงกันละเปื่อนขนาดเลย กูสา
เออ
ท่าหนาหมดเลยหน้าหลี
ไหนจะกระทะเลย
เจ้าว่าหน้าขาวบ่จักบ่
หน้าขาวหัว
เอาไปใส่กันหมดในบ้านนั่น
ครีมที่ดีคือครีมขี้วัว ขี้เละๆแห่งดี
โปรโมท จากช่องบ่อดาว
ใครกล้าใช้คนนั้นกล้าขาว
จะมาหาเสียไปถ้าเสียไปเห็ดครีม
ใครอดทนกินได้คนนั้นรอดตาย
<laughs>
เขาเฮ็ดบอกคนอินเดีย
ง่วงกับผูกล้อแถวเดินนี่แหละพี่น้อย
พยาธิโควิดเขาก็จะเอาทาหนาทาตา
อันยังค่ะ
อินเดียบ่
อันยังค่ะ
กี่ง่วง
อ่ะแม่แม่แม่
รอดไปเลย
ล่าสุดพี่น้อง บ่ดาวเห็ดรถไถค่าอีกแล้วฝุ่นก็เหียเบิด มันล่มเอาพุ้ยออก ย่อพุ้ยออกก่อน
ว้าว
ป้าโถมันจนเอียงไปเบิดเลย
จดเกือบปี
เอียงคือว่ามาลงนะนี่ซะ
ความไม่แล้วมันความเลย
โอ้
มันเป็นดินดากมันเลยนะ
มันล่มได้นี่
มันบวม บ่อน้ำเที่ยวอยู่ดำ
โอ้ย ถอยขึ้นกับถอยบ่ได้บ่
ได้แล้ว แจ้งข้าง แต่วิแปะนะ ไม่ได้ไม่มา เอาไม่เอาจ้ะ
อืม
มาไม่จ้ะ
มันล่ม ท่านหอดไซหอดแจ้หน้าห้าวอะไรพี่น้องเอ้ย
ถึงเด้อ โอ้ยโอ้โห
เอ้า พุ่นก็จนเฮีย บ่ขึ้น แห้งล่มไปหนาคือว่า
ไปหนาบ่ได้ลูกเติม
ไปหนาแห้งก็เลิกบ่
ถอยออกมาได้ผมมันคิดแล้ว ต้องเอาแป้งต้องไปเอาไม้มาไปไหนเนี่ย
แป้นบ่มีบ่ได้แป้นใหญ่ๆน่ะบ่ได้บ่ดา แป้นอยู่วางได้บ่ โอ้ รถไถก็เพิ่งซ่อมแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ไปหน้ากับบ่วิดถอยหลังกับบ่วิดบ่
ไปหนาบ่ได้ไปล้างกับบ่ไป
เออเอา บ่ได้ มาควัน ไปหาแป้นนะ เนี่ยมันดับเองมันเลยเด้ มันสิได้ก้นมาจนวิดป้าดเลิกเต๋อพี่น้องเอ้ยผู้
เลิกแล้วจะหล่นจากปี
ฝุ่นเฮาก็มาเหียอยู่พี่
ท่านเหาะที่มาให้ใส่เท่านี้แหละ
มันอยากขึ้นอยู่
เอาแป้นสันนั่นลิอยู่แน่นบองไก่นอนน่ะเด้
ไปนอน
นี่แหละกระดิ่งด่า กันได้ลมได้ลม
ล มลม
กันได้ลมได้ลมจำขักจำนี่อันที่ร้อน
ดูดิคุดทางใหม่
มาไม่น้อยเดียวกับบุมานี่นะ
ชีวิตแล้วกันเนาะโอ้ย เจอเดี่ยวมันในนี้แต่ว่าสิให้มันขวม
คอยน่ะสิควมแล้วพอคอยหู้อยู่บ่งมันล่มแต่มันมาแซบลงเลยนี่มันบ่ขึ้นเลยบัด
โอ้
ก็มันบ่มีทางเลือกแต่มินๆนี่เด้นี่ คันเฮามาข้างนี้แห้งแต่ข้างนี้ตก อ่ะ
ชีวิตกับชีวิตเนาะเดือนน้อยเดียวนั่นก็ ปกตินะเฮาแล่นข้างนี้เพิ่นมาฮักนี่ ถ้ามาฮักอยู่พุ่นก็เนาะแล้วรอดอยู่
ถอยได้ก็ไปเลยเลย โอ้โห
ต้องไปทางพุ่นบ่ปะนี่ โอ้ยใครไปลงไปหุ่นกันฮอดละ
เสร็จแล้วเดี๋ยวมันไปลมแถวไหหน้าด้วย นี่ก็มันก็บ่แน่นอนพี่
ติดไหมลองเบิ่งไหม โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ซอยรถ ซอยนะแม่พี่น้อง เฮ็ดได้มันไม่ร่มเลยเด้ ไปบ่ได้เด้ อะไรไปขึ้นได้ บ่ขึ้นแล้วป้าให้ลงไปเลยนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น มันจะขึ้นแล้วเฮียว เร่งอีกเร่งอีก มันสิขึ้นเลยนะ เลื่อนไอเดียวหนึ่งจะต้องก้นก้นคันในก้นแล้วก็ก้นมาเลย
มันสิเบิดทางหนึ่งพู้นแล้ว
ขนาดพ้นบริตกได้นี่
ดินมันบวมน้ำอยู่แล้ว
เป็นดินดาก ไม่ยามาละบาด มึงก็เฮ็ดแล้วได้อีกแล้ว เอาอย่าขึ้นแล้วดาวอย่าขึ้นแล้ว เหลือน้อยเดียวหนึ่ง บ่ได้ไปหว่านปุ๋ยหยังดอกนะ
ไปลงรถแข่ง ไปกินไปไหน ไปเลยบ่
นะ
เอาใหม่เอาใหม่เอา
นะ
เวลาดันขึ้นบ่ มันลม
งั้นพุ่นก็จะมาเหีย ถอยออกเด้อถอยออกเด้อ เอาเรือได้หนึ่ง
วิ่งกันนะ
เอ๊ะคือแล้วคือแล้วคือแล้ว โอ้ย
มันได้กี่ปีก็มันโต๊ะไปยังนั้น มันที่ลมมันจะก้อนนะครับ
อย่ามัน อย่ามัน
<laughs>
เลิกอะไร
เอาคนมาใส่ไปยังเนาะ ตัดผลลงแล้วอันดินถม ฮักว่าหลีดผดต้นโพน่ะ
โอ้
แล้วเอาดินลงถมให้มันนี่
เอาใหม่ที่มันหักกระลอกกระแลกนี่แหละใส่ พุ่นนี่ก็เทใส่แค่นี้เลยนะ ส่วนใส่แท่ให้หน้านี่
แต่จะอยู่นี่ก็อยู่
อืม นี่พี่ใส่ให้เทิงพี่
อยากมาลงบ่งามอยู่มาถ้าลงก็ลง จัดหันถึงแม่ปุ๋ยจุดเขียวซั่น
มาลม
ลมเป็นลมจนว่าจากปี
ดินลงเหรอ ดินลงมันเต็มก่อนแล้วมันโจกก่อนนะมาบ่
เด้ คันน้องเอ้ยเด้คันนั่นนะปุ๊
เอา ใส่
เด้แต่ใหม่ก็ลองก็เล่นนะเอาใส่รถดิ
ไปหาเก็บไม้มาใส่ไปดี
โอ้ <laughs> บ่ได้ใส่ฮอตฝุ่นใช่พี่น้องจะไปกินข้าวก่อนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม
ไปกินข้าวก่อนใหญ่เว้ย
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ
กินข้าวก่อน ยังสุกหน่อย